ก็งาน Tatler Best Asia Award ใช่ไหมครับ ก็ตื่นเต้นครับ เป็นงานที่พี่หน่องชวนมาด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้น แล้วก็รอดูเลยครับว่าคืนนี้จะเป็นไง ใช่ใช่ครับ
วันนี้มีกิจกรรมอะไรร่วมงานกับทาง Tatler ไหมคะ หรือว่ามาร่วมงานเฉย
มาร่วมงานเฉยๆครับ ครับ แล้ว
ปกติไลฟ์สไตล์การทานของเราเป็นยังไงบ้างครับ
สไตล์การทานอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นคนกินง่ายครับ จะชอบหลายประเภทครับ ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น อาหารอิตาลี อาหารไทย ก็จะติดใจส่วนใหญ่เลยครับ ใช่ใช่
ฝากงานหน่อยค่ะ
เออก็ฝากผลงานนะครับ ซีรีส์เรื่อง Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะครับ ทางช่อง สาม แล้วก็ ไอชี ครับ สามารถรับชมได้ครับ แล้วก็มีผลงานส่วนตัวนะครับ เป็นติดตามได้ ไอ จี Instagram Indie indy dot tnd นะครับ แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยครับ มี cover เพลงเรื่อยๆครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยเพลงตัวเองเร็วๆนี้ครับ
ซีรีส์เป็นไงบ้างคะ ออกอากาศอยู่หรือเปล่า
ก็สนุกครับ แล้วก็เหมือนพี่ๆเขาก็ไปทัวร์กันต่างประเทศก็สนุกกันเยอะครับ ใช่ใช่
feedback เป็นยังไงบ้าง
feedback ก็กำลังดีครับ แล้วเป็นผลงานแรกของผมด้วย ผมเลยรู้สึกว่า เห็นแล้วก็ภูมิใจครับ เวลามีแฟนคลับมาเขาเห็นแล้วก็ชื่นชมเรา ก็แอบเขินเหมือนกันนะ
หลังจากที่ผลงานนี้ออกมาแล้ว
แอบเขิน
พี่หน่องเป็นยังไงมีการแบบป้อนงานให้เลยต่อเนื่องเลยไหมคะ
ก็ต่อเนื่องเลยครับ ก็จะเป็นพวกงานโปรโมทของซีรีส์ที่เห็นไว้ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคู่หลักครับ ทางคู่หลักก็จะเป็นทางพี่ปอนกับพี่ปีเตอร์แพนครับ จะเป็นงานหลักซะส่วนใหญ่
อ่ะพูดถึงซีรีส์หน่อย character ในเรื่องเป็นยังไง
อ่าของผมก็จะเป็นตัวละครชื่อนลินนะครับ จะเป็นศิลปินค่ายของคุณธาดานะครับ เป็นศิลปินในค่ายนะครับ ก็ฝากดูในซีรีส์นะครับว่าเป็นยังไง ก็จะมีการเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลงพวกนี้ให้เห็น
เล่นดนตรีด้วยในเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเราต้องทำการบ้านกับที่เล่นดนตรี
ตรง part ดนตรีไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมเรียนดนตรีมาอยู่แล้ว แล้วก็เล่นเปียโนอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างจะ flow ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง part การแสดงครับ เพราะเป็นเรื่องแรกของเราด้วยครับ ก็เลยกดดันนิดนึงครับ
มันยากไหมครับที่เรามาแสดงในเรื่องแรก
ยากครับยากด้วยความที่บทมันโตมากเลยครับ อายุผมประมาณ ยี่สิบ แต่บทประมาณ สามสิบ กว่าๆเลยครับ ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างไกลตัวนิดนึงครับ แต่พอได้มาแสดงได้เจอรุ่นพี่ที่ดี พี่ปอนพี่ปีเตอร์แพนคอยแนะนำก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อย่างทักษะไหนที่เราต้องเพิ่มในในเรื่องของเราที่เราต้องเพิ่มมาทำการบ้าน
อ่าทักษะใช่ไหมครับ ผมว่าหลักๆเรื่องการพูดด้วยครับ เรื่องการพูดแล้วก็สีหน้าท่าทางครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่เวลา dialogue พูดยาวอย่างนี้ผมจะติดขัดค่อนข้างประมาณนึงอยู่ครับ แต่พอก็ได้พวกพี่ๆช่วยไว้ก็ flow ครับ
อย่างในเรื่องมันมีซีนอารมณ์ไหมครับที่เราต้องแบบใช้หนักๆเลยซีน
เยอะมากครับ <laughs> ใช่ครับแต่เป็นซีนอารมณ์ที่ว่าเป็นประมาณมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์มันค่อนข้างยากครับด้วยความที่เราไม่เคยเจอสถานการณ์นั้นด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้อินกับสถานการณ์นั้น มันเลย connect ยากเหมือนกันครับ
เรื่องเรื่องเรื่องใหม่ที่ปิดกล้องไปแล้ว อันนี้ออกอากาศหรือยังคะ
เอ่อ
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
ยังครับ แต่เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าเป็นยังไง
อ่ะอันนั้นก็เป็นซีนอารมณ์เหมือนกันไหมหรือว่าเป็นแบบน่า กุ๊กกิ๊กใส
เอ่ออันนี้จะเป็นอารมณ์ลงมานิดนึงครับเป็นวัยรุ่นนิดนึงครับเป็นอารมณ์ที่ connect ได้ง่ายกว่าสำหรับผมนะรู้สึกว่าชอบผลงานล่าสุดมากกว่า
ๆค่ะ
ใช่แต่ก็เคารพทั้งสองผลงานเลยครับมันดีทั้งสองผลงาน
อย่างผลงานล่าสุดเครียดน้อยกว่าเรื่องที่แล้วไหมคะ
เครียดน้อยกว่าครับใช่ใช่ครับสนุกครับได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยครับเรื่องใหม่นี้
อ่าเรื่องล่าสุดอันนี้พอได้ได้เปิดหรือยังว่าเราได้คู่กับใครเล่นกับใคร
เออยังไม่เปิดครับแต่ว่าไกลๆไว้ก่อนได้ครับ
มีจะมีซีนอะไรให้แบบเสิร์ฟฟินเสิร์ฟอะไรไหมคะ
ไม่ค่อยมีเสิร์ฟฟินแต่ว่าจะเป็นซีนอารมณ์หนักๆเลยครับ ใช่ใช่
อยากให้ฝากหน่อยค่ะเรื่องใหม่ที่กำลังจะออกอากาศ
เออก็เรื่องฝนลาฤดูนะครับของทางช่องโมโนแล้วก็ช่องสามช่วยกันจัดการนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ใช่ครับเรื่อง
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ